สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาสรุปเหรียญรางวัลซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชานะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะวันนี้ อันดับที่ 1 ทีมชาติไทยเราขึ้นมาอันดับ 1 เลยนะคะ มี 40 เหรียญทอง 30 เหรียญเงิน 45 เหรียญทองแดง รวม 115 เหรียญ อันดับ 2 เวียดนาม 39 เหรียญทอง 39 เหรียญเงิน 46 เหรียญทองแดง รวม 124 เหรียญ อันดับ 3 เจ้าภาพกัมพูชา 39 เหรียญทอง 39 เหรียญเงิน 39 เหรียญทองแดง รวม 117 เหรียญ อันดับ 4 ฟิลิปปินส์ 25 เหรียญทอง 39 เหรียญเงิน 41 เหรียญทองแดง รวม 105 เหรียญ อันดับ 5 อินโดนีเซีย 25 เหรียญทอง 22 เหรียญเงิน 52 เหรียญทองแดง รวม 99 เหรียญ อันดับ 6 สิงคโปร์ 20 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 18 เหรียญทองแดง รวม 53 เหรียญ อันดับ 7 มาเลเซีย 14 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 32 เหรียญทองแดง รวม 61 เหรียญ อันดับ 8 เมียนมา 11 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดง รวม 47 เหรียญ อันดับ 9 ลาว 5 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 29 เหรียญทองแดง รวม 42 เหรียญ อันดับ 10 บรูไน 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวม 3 เหรียญ อันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่ 11 ติมอร์เลสเต้ 2 เหรียญทองแดง รวม 2 เหรียญค่ะ นี่ก็เป็นการอัปเดตเหรียญล่าสุดนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ